โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนอัพ เจ้าโมดูลนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการอัพ Int นะครับ ต้องเอาเข้ามาในบังเกอร์ร้าง แล้วก็โมดูลเนี่ยจะมี สามแบบหรือสี่แบบจำไม่ได้อ๋อมีสี่แบบ สีทองก็คือหนึ่งทับหนึ่งก็คืออัพหนึ่งรอบ สีม่วงก็อัพสองรอบ แล้วก็สี่รอบ แล้วก็แปดรอบ โอเค อันดับแรกเลยต่อต้องหาเจ้าโมดูลนี้มาก่อน หาจากห้อง Deposit นะครับ แล้วเราก็ลงมาที่ชั้นสองของบังเกอร์ แล้วก็มาที่แผงสวิตช์ฟิวส์เปิดห้อง H นะครับ ห้องอัพเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าห้องฟิวเลย นี่ตรงนี้เลย วิ่งมาตรงข้ามเลย วิ่งเข้ามาข้างใน เนี่ยก็จะมีเจ้าตู้เซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ โอเค แล้วก็ถือขึ้นมือแล้วก็กด F up เลย เนี่ยเราก็ได้หนึ่งทับสองแต่เราต้องไปอัพ ให้ได้อ่าสองทับสองนะ เราถึงจะเอาไปอัพ Int ได้ การอัพ Int เราก็ต้องไปอัพที่ใน safe zone กับคุณหมอนะ เดี๋ยวผมจะไปอัพให้ดู โอเค เมื่อกี้ผมไปอัพ ไอ้เจ้าโมดูลสีม่วงเนี้ยให้ครบสองทับสองแล้ว เราก็มาที่ safe หน้าโรงหมอ เราก็ถือไว้ ก ดคุยกับหมอเพื่อ
Hello, what is your emergency?
กดซื้อชุดอัปเกรดเนี่ย อันนี้ถือไว้กับมือแล้วก็กดคุยกับหมอกันนะ เรียบร้อย มาดู Int เมื่อกี้ ผม Int สี่จุดเก้า
I'll be here when you need me.
เรียบร้อย ห้าจุดศูนย์แล้ว จริงๆมันจะขึ้นนี่ บี ซี ยู Upgrade Successful จบเด้ง